เป็นด้านปะสวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวกันจ้า สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวผักมาเป็นสวนพี่น้องเอ้ย มาค่ะมากินกันไปน้อขอเที่ยง เอาถ้วยให้ยายก็ได้ แต่ว่า เดี๋ยว เส้นเล็กลูกชิ้นค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อผักหลายๆพี่น้องมีโหระพากำหนึ่งสลัดม่วง เสียงเขาเจ้าขี่รถไกล มอไซค์วุ่นวันวุ่นวัน ลากินน้ำย้ายบ่ นะ อืม นั่งดีๆก่อนค่ะพี่น้อง นั่งเคียงๆนิดหน่อยใส่ ใส่แว่นตาบ่ได้อันแว่นตาขยาย เบิ่งไกลบ่ได้ ใส่กินเบิ่งก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง มาค่ะมาแซ่บๆไข่แน่บัดนี้ แต่ว่าเหลียวเบิ่ง หน้ากล้องบ่ค่อยได้ปานใด มา อืม นะ มานั่งกินน้ำยาย พี่น้อง เสียงฝนแล้วมาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยปกเปียกปกเปียกได้ยินบ่ มากินน้ำยาย อืมเสียงฝนนะพี่น้องนะ ฝนเม็ดบางไงบ้านคือบ่มีฝนมื้อนี่ ไม่อันเดียวมากินน้ำยาย
แม่บอกอะไร
อืมเดี๋ยวเอา ฝนตกมันจะเม็ดยังไงพี่น้องเลย ปกเป๊กปกเป๊กมา มัน เสียงรบกวน แซ่บแซ่บแต่พี่น้องอะ เห็นนุ่มเหนียวดูค่ะว่า เป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่ไหม อืม โอ้ย ลืมซื้อแต่ตะเกียบมาใส่ อืม แซ่บแซ่บกับพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ ยายต่อมก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆในเด้อค่ะเด้อพี่น้องขอขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง ให้กำลังใจยายต่อมจ้าพี่น้องทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้าเนาะ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง กินหลังไมค์จ้าพี่น้อง เสียงฝนปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กฝนขึ้นมาแห้งเลย สวัสดีค่ะร่ำรวยร่ำรวยค่ะพี่น้อง